สวัสดีค่ะชาวราศีมีน คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2565 ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องราวของความรักเนี่ยละเอียดอ่อนซับซ้อนมากๆ ไม่มีใครนะคะจะรู้ดีที่สุดเท่ากับหัวใจของคุณค่ะ ใจของคุณจะเป็นผู้เลือกและตัดสินใจในเรื่องราวของความรักนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์นะคะที่ ID 5166963 ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึงนะ ง่ายๆค่ะ เพียงคุณกดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ เก๋เห็นพลังงานของความสดใสนะคะ พลังงานแห่งรอยยิ้มนะคะ ต้องเรียกว่าตัวแทนแห่งความสุขได้เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนค่ะ มีไพ่ทั้ง The Sun นะคะ แล้วก็ไพ่ Strength ด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวมีนไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความรักนะคะ หรือว่าไม่มีความรัก เป็นคนโสดหรือว่ามีคู่ ช่วงนี้เกี่ยวว่าคุณมีเรื่องราวของความเข้มแข็งนะคะ คุณมีเหมือนกับไม่ค่อยเศร้าง่ายเหมือนที่ผ่านมา ไม่คิดมากแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนกับพอกันทีเรื่องราวดราม่าต่างๆ ฉันจะไม่เอามาทำให้ตัวเองหรือหัวใจเนี่ยจิตตกอีกแล้วนะคะ เพราะองค์นายเทือขอประทานโทษค่ะเนื้อแท้ของคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุน้ำ บางทีอารมณ์ที่ผ่านมาไหวเอนได้ง่ายไปหมดเลยนะคะ เศร้าง่ายอ่อนไหวง่าย คิดมากจิตตก แต่พอเข้ามีนาคมความเข้มแข็งนะคะ พลังงานหลายอย่างส่งมาที่ตัวตนของคุณ คุณก็เลยรู้สึกว่าพอๆกันทีละอารมณ์แบบนั้นนะ แล้วก็ อารมณ์ที่เป็นพวกดราม่าต่างๆ พอแล้วนะคะ ตอนนี้มันมีไพ่พลังงาน The Sun เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับ ความสดใส แสงสว่างนะคะ ความอบอุ่น ความหวัง พลังใจ กำลังใจ การเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ แล้วก็แต่เป็นพลังงานที่แสงอาทิตย์นะคะ ก็อบอุ่นและให้พลังงานกับเราเสมอนะคะ เป็นพลังงานที่สว่างไสว พลังงานแห่งความหวัง พลังงานแห่งความสุขนะคะ ตอนนี้หลายท่านหลายคนเหมือนมีดอกไม้เกิดขึ้นในหัวใจของคุณนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่คุณสร้างขึ้นมาปลูกขึ้นมาด้วยตัวตนของคุณเองค่ะ ทำให้คุณยิ้มได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ เจอเขาเรียกมองสถานการณ์ทุกอย่างที่ตัวเองเจออยู่เนี่ยด้วยความสุขนะ ด้วยสตินะคะ ปรับ balance ปรับสมดุลนะคะ ตัวเองพอไพ่ The Star นะคะ ถ่ายเทความทุกข์ ถ่ายเทความเศร้านะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นให้ตัวเองได้มีความสุขกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ สำหรับท่านนะคะที่มีคู่อยู่แล้วตอนนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มันอาจจะมีความหงุดหงิดใจไม่สบายใจทะเลาะกันกับคู่นะคะหรือว่ามีปัญหาอะไรกันที่เคลียร์กันไม่ลงตัวช่วงมีนาคมมีไพ่ Ace of Swords เกิดขึ้นด้วยนะคะน่าจะมีการเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาอะไรกันได้มากขึ้นนะคะที่สำคัญที่สุดคุณเองก็เหมือนกับจะพยายามไม่เอาอารมณ์พวกนั้นมาเป็นอารมณ์แล้วล่ะค่ะ เพราะคุณเองอาจจะรู้สึกแล้วละว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยเราสามารถเลือกสิ่งที่เป็นความสุขนะคะไพ่7ถ้วยเราเลือกสิ่งที่เป็นความสุขให้ตัวเองได้เราเลือกคนของเราได้ถ้าเกิดคนคนนี้เป็นคนที่คุณเลือกมาเป็นคู่ชีวิตมาเป็นคู่แล้วนะคะถ้าเรื่องมันเล็กน้อยเหลือไม่เหลือบากกว่าแรงอภัยกันได้หรือคุณถามหัวใจคุณดูแล้วว่าคุณก็ยังรักคนคนนี้อยู่นะคะข้อนอกจากความหงุดหงิดใจที่เขาสร้างมาให้เราเนี่ยช่วงที่ผ่านมาไม่สบายใจน้อยใจเสียใจแต่พอพิจารณาถึงข้อดีต่างๆเอ้าก็ยังมีข้อดีอีกหลายๆอย่างที่เขามีนะคะคุณเองก็รู้สึกว่าฉันขอเลือกจดจำแต่เลือกในสิ่งดีๆของคนคนนี้ละกันเพราะว่าถ้าคุณยังต้องการเขาอยู่เนี่ยแล้วเขาก็ยังต้องการคุณอยู่เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องมามีอารมณ์เสียใส่กันหรือว่าไม่มีความสุขใส่กันนะช่วงนี้ก็เหมือนกับว่าจะพยายามลืมเรื่องเก่าไปนะคะแล้วก็เหมือนไพ่ The Star ก็ให้อภัยนะคะอะไรที่เคยทำให้เราเสียใจทุกข์ใจไม่สบายใจเอาล่ะถ้าเคลียร์กันได้แล้วเขาขอโทษคุณแล้วเขาขอโอกาสคุณแล้วนะคะคุณก็พร้อมที่จะให้ อภัยแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ เช่นกันนะคะกลับกันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนอาจจะเคยทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปกับคู่ไปบ้างนะคะช่วงนี้อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณเข้าไปขอโทษแสดงความเสียใจอยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ ไพ่แก้ไขมันเป็นไพ่แห่งการแก้ไขค่ะเพื่อทำให้นาวารักลำนี้มันดำเนินต่อไปได้อย่างมีความสุขนะคะแล้วก็เขาเรียกว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ด้วยนะคะเพราะว่าแต่ว่าถ้าเกิดคู่ไหนที่มันจบกันไปนานมากแล้วเนี่ยคือจบจะจากตัดเลิกกันไปเลย นานมากแล้วเนี่ยคุณเองอาจจะยังเคยอยู่ในวังวนของความเศร้าอยู่ในเรื่องราวของเก่าๆอิทธิพลเก่าๆความรู้สึกเก่าๆความทรงจำเก่าๆ memory เก่าๆคนเก่าๆเหตุการณ์เก่าๆหรือคุณเองไม่เปิดตาตัวเองพร้อมรับความสุขใหม่ๆที่จะมีเข้ามามันคงเป็นช่วงนิมิตหมายที่ว่าก็ถึงเวลาแห่งการปลุกตัวเองขึ้นมาแล้วด้วยล่ะค่ะชาวมีนนะคะจริงๆแล้วพลังงานตรงนี้มันมาสู่คุณเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆนะแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ timing เหมาะสมที่สุดเข้มแข็งที่สุดนะคะส่งพลังให้กับคุณที่สุดคุณก็เหมือนกับ ขอให้มันจบตรงนี้นะคะเพื่อไปเดินก้าวเดินไปข้างหน้านะคะเดินไปด้วยความมั่นคงเดินไปด้วยสติเดินไปด้วยความเข้มแข็งคุณเนี่ยแล้วก็มองไปสู่เส้นทางความหวังข้างหน้านะคะว่าจะมีทิศทางตรงนั้นรอความสุขของคุณอยู่นะช่วงนี้จะเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้ด้วย แปลกมากนะคะ ช่วงนี้เองเนี่ยพอคุณเริ่มจะ move on จากอะไรสำหรับกรณีเคสที่ท่านที่กำลังจะ move on จริงๆหลุดจากบรรดาบ่วงของความผูกพันบ่วงของความที่รัดลึงเราไว้หรือบ่วงเจ้ากรรมนายเวรก็ได้บางคนจะเรียกแบบนี้นะคะหรือว่าบ่วงจากคนที่เราคิดว่า ไปจากชีวิตเราแล้วเนี่ยในบางท่านเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวของคนเก่าๆช่วงนี้แวะเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของเราด้วยค่ะเหมือนกับอยู่ดีๆนะคะหายไปตั้งนานหายไปเรารอมานานมากแล้วไม่มาสักทีแต่พอเราจะเดินหน้าออกไป move on ออกไปช่วงนี้มีเรื่องราวของพลังงานของพวกคนเก่าๆนะคะที่เป็นประเด็นดราม่าอะไรกับเราย้อนกลับเข้ามาในวงชีวิตของเราด้วยนะคะ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะ ทำให้คุณเกิดอาการสับสนได้ช่วงหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับชาวมีนช่วงนี้นะคะสำหรับบางคนที่มีเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉันจะไปหรือฉันไปได้จริงๆแล้วนะหรือบางคนไปเริ่มที่จะมีเข้าสังคมไปคบกับคนใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาก็อยู่ดีๆคนเก่าคนนั้นนะคะคนที่เคยเป็นที่รักมากของเราหรือคนที่เคยทำให้เราเจ็บมากหรือคนที่หายจากเราไปเนี่ยกลับเข้ามาซึ่งอาจจะทำให้เราลังเลสับสนอะไรได้บางประการนะคะแต่ไพ่ก็บอกว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณเองจะมีคำตอบให้กับตัวตนของคุณค่ะคุณจะเลือกนะคะสิ่งที่มีความสุข และสิ่งที่ดีต่อใจของคุณได้นะคะบางทีแทบไม่ต้องถามใครละค่ะถามจากความรู้สึกจริงๆถามจากความรู้สึกนะคะถามจากเซนส์ของคุณหรือถามจาก ปัญญาญาณของคุณความรู้สึกของคุณจริงๆว่าถ้าเหมือนกับ ใครที่เคยทำให้เราเจ็บปวดไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็อาจจะทำให้เราเจ็บปวดได้อีกได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นในลักษณะเป็นแบบนี้ได้แล้วคุณก็เหมือนกับไม่อยากให้มันมีเหตุการณ์เหล่านั้นเข้ามา ทำให้คุณเจ็บปวดได้อีกบางทีความเข้มแข็งตรงนี้มันอาจจะหวั่นไหวช่วงแรกบ้างนะคะสับสนบ้างจะเอายังไงแต่คำตอบเกี่ยวว่าคุณรู้นะเพราะคุณรู้แล้วว่าคุณเลือกทางตรงนั้นได้สำหรับตัวตนของคุณด้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะมีพลังงานที่คนมีนะคะอาจจะมีโอกาสได้ไปเปิดคุยกับคนใหม่ๆผู้คนใหม่ๆนะคะวงสังคมต่างๆนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นคนในแวดวงของกลุ่มเพื่อนนี่แหละค่ะกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมที่คุณเข้าไปเจอนะคะอาจจะนำพาผู้คนเข้ามาสู่คุณได้ด้วยนะคะเพื่อนกันมิตรเก่านะคะแม้กระทั่งในแวดวงการติดต่อประสานงานต่างๆนะคะคนคนนี้ก็อาจจะเป็นวัยที่ไล่เลี่ยกันกับคุณด้วยนะคะแล้วก็มีพลังงานของคนธาตุไฟนะคะเมษสิงห์แล้วก็ธนูค่ะแล้วค่อนข้างจะโปรไฟล์ดีนะคะการงานดีด้วยนะคะเขาเองอาจจะเล็งๆมองๆคุณอยู่แล้วบางทีอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยนานมาแล้วด้วยก็ได้นะคะที่แต่ก่อนหน้านี้เราอาจจะมองๆข้ามกันไปนะคะเพราะว่าเวลามันอาจจะยังไม่เหมาะสมคุณเองก็อาจจะเห็นเขาเป็นเพื่อนไม่ได้คิดอะไรกันไปมากกว่านั้นแล้วตอนนั้นเองเราก็ไม่แน่ใจว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะคะคือเป็นเพื่อนกันมานานนะคะมีโอกาสจะเจอพวกวงการพวกคนเก่าๆเข้ามาด้วยแต่ช่วงนี้เหมือนกลับมาพูดกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ลักษณะชาวมีนในช่วงเวลานี้นะคะคุณค่อนข้างจะเขาเรียกว่า ไม่ค่อยตื่นเต้นกับเรื่องราวตรงนี้มากนะเหมือนกับว่า ความรักเนี่ยมีก็ได้นะคะแต่ถ้าไม่มีช่วงนี้ก็ยังไม่เป็นไรอ่ะเพราะคนเราพอมันมีความสุขในจิตใจของเราเองเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าบางทีมันก็เติมเต็มสำหรับตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้นะคุณเองก็รู้สึกว่าบางทีเนี่ยการที่รีบร้อนในการจะมีใครเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ เราไม่ได้พิจารณาอะไรให้ถ้วนถี่หรืออาจจะมองอะไรเป็นภาพของความฝันไม่ได้มองอะไรเป็นภาพของความจริงเพราะช่วงแรกคนเจอกันในโปรโมชั่นทั้งนั้นนะคะก็ยังไม่ได้มีตัวตนเท่าไหร่แม้กระทั่งบางทีตัวเราเองเนี่ยยังไม่ได้ออกตัวตนที่แท้จริงเลยช่วงนี้คุณก็เหมือนกับว่าอยากจะเหตุการณ์มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะค่อยๆเลือกส่วนใครที่จะมาเล่นเกมมาเร็วกับคุณเนี่ยเก๋ว่าช่วงนี้วิธีการนี้ซื้อใจคุณไม่ค่อยได้นะคะสำหรับชาวมีนที่เป็นคนโสดเพราะว่าไพ่บอกว่าในเดือนนี้คนโสดก็จะมีเสน่ห์ด้วยนะมีพลังงานของ The Sun นะคะมีพลังงานของ Ace of Pentacles นะการเริ่มต้นใหม่ๆผู้คนนะคะหรือว่าใครที่เดียวอะไรกับใครมาก่อนหน้านี้ช่วงนี้ก็ถือว่าขยับขยายได้นะเพราะไพ่ The Sun มันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะคะคืออย่าถามว่ามันจะมีหรือไม่มีนะคะต้องบอกว่าถ้าคุณมีไพ่อย่างเงี้ยในวงชีวิตของคุณน่ะ คู่เราทุกคนมีเนื้อคู่เป็นของตัวเองอะเพียงแต่รอเวลาให้เหมาะสมเขาคนนั้นจะมายืนตรงหน้าคุณค่ะเพราะมันเป็นเรื่องของบุญและวาสนาที่เกาะเกี่ยวกันนะคะคือบางคนเนี่ยถ้าไม่มีวาสนาต่อกันจริงๆไม่มีบุญกุศลมาร่วมกันจริงๆอ่ะถึงให้เดินสวนกันทุกวันนะคะมันก็ไม่ใช่อยู่ดีแต่ช่วงเวลาไพ่แบบนี้การเริ่มต้นมา timing มานะคะบางที วาสนาและโชคชะตานะคะแล้วก็พรหมลิขิตก็จะนำพาคนของคุณมาอยู่ตรงหน้าคุณโดยที่คุณก็ไม่ต้องวิ่งตามหาด้วยนะแต่เหมือนที่บอกอันนี้เราอ่านตามไพ่ก็อาจจะการแต่ว่าคุณเองก็ต้องไม่ปิดตัวเองนะคะก็ต้องไปเข้าสังคมบ้างเจอเพื่อนฝูงบ้างนะคะถ้าเลิกงานกลับบ้านเลิกเรียนกลับบ้านอยู่แต่ที่เดิมๆเป็นรูทีนไม่ออกจาก safe zone ก็อาจจะยังไม่มีใครมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านคุณได้เลยนะอันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะคะแต่ช่วงนี้จะเป็นในลักษณะแบบนี้บางคนอาจจะเจอกันระหว่างการเดินทางเนี่ยบางทีไปออกกำลังกายไปเข้าสังคมต่างๆเนี่ยก็ทำให้เจอกันได้ด้วยค่ะเพราะว่าเดือนนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนแบบมาแบบไม่ได้คาดฝันอะไรอ่ะคือไม่ได้คิดอะไรเนี่ยไอ้ตรงไม่คิดเนี่ยมันจะมานะไพ่จะเป็นในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับชาวราศีมีนเดือนนี้ถือว่าสว่างไสวในเรื่องราวของความรู้สึกค่ะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขนะคะที่คุณรู้สึกว่า บางทีการ สำหรับคนโสดบางคนคิดด้วยนะบางทีการที่เราอยู่คนเดียวได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันนะคะเราได้ทำอะไรด้วยตัวเองอยากทำอะไรก็ทำนะคะอยากจะทำกิจกรรมอะไรก็ทำนะหรือว่าบางที ถ้าเรามีคู่แล้วมันไม่ใช่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่เป็นตัวของตัวเองช่วงนี้หลายท่านหลายคนก็ได้กลับนะคะกลับมาเป็นตัวของตัวเองกลับมาเติมเต็มความฝันอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดได้ด้วยค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะว่าตัวตนของเขาคนนั้นนะคะพลังงานของเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะรู้สึกยังไงบ้างแล้วเขาคลิกยังไงบ้างนะคะไพ่นะคะช่วยบอกด้วยค่ะ มีไพ่ The Chariot นะคะไพ่ The Lover ไพ่9ถ้วยค่ะไพ่ Queen of Wands นะคะและไพ่10เหรียญแล้วก็ไพ่6ไม้นะคะสำหรับคู่คนที่เรานึกถึงคนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าคนคนนี้เขาก็รู้สึกว่าในชีวิตระหว่างคุณกับเขามันก็มีความต่างกันอยู่มากมายทีเดียวนะนู่นนี่นั่นความคิดไลฟ์สไตล์ครอบครัวการเลี้ยงดูบางคนต่างกันทุกอย่างในเชื้อชาติศาสนาระยะทางแต่ในความต่างที่มันดูเหมือนจะสับสนวุ่นวายเนี่ยนะคะมันมีความรักอยู่ตรงนั้นด้วยค่ะมีไพ่ The Lover ไพ่ของคำว่าคนที่ใช่อะไพ่ของคำว่าเคมี ไพ่ของความรักอะค่ะไพ่ของเนื้อคู่ก็ได้นะเขารู้สึกว่ามันก็คงจะถูกจัดมาแล้วล่ะนะคะแต่บางครั้งมันอาจจะมีอาการทำอะไรตามใจตัวเองไปบ้างหรือเอาตัวอาจต่างฝ่ายต่างยังไม่เติมเต็มยังมีบางจุดที่เรารู้สึกว่ามันเกือบจะไม่ใช่จะอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่มันเหมือนกับที่สุดมันมีความรักอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีความผูกพันอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลานึงที่ กลับมาทำอะไรดีๆร่วมกันมีความสุขร่วมกันนะคะช่วงนี้ถ้าเกิดเขาเลือกแล้วว่าคุณก็คือถึงคุณยังไม่ใช่10คะแนนสำหรับเขาเป็นแค่9แต่ก็เป็น9ที่เขารู้สึกว่า happy แล้วเพราะมีครอบคลุมถึงเรื่องราวของความรักทุกอย่างก็จะดำเนินต่อไปช่วงนี้ก็อาจจะยุ่งหน่อยทำงานมากหน่อยไม่มีเวลาหาเงินอยู่กับตัวเองสร้างความคือมันเป็นไพ่เขาเรียกว่าไพ่แห่งการสร้างความก้าวหน้าด้วยนะบางทีเขาอาจจะอยากต้องการทำตรงนี้เพื่อวางแผนเรื่องราวในอนาคตด้วยก็ได้นะคะหรือถ้าเขาตอนนี้เขาดูแลครอบครัวอยู่หรือเป็นคนหรือเรื่องของครอบครัวเขาอยากให้ครอบครัวมีความสุขหรือถ้าเกิดเขากำลังคบหาสมาคมกับคุณอยู่ อาจจะยุ่งบ้างอะไรบ้างเขามีปัญหาอะไรกันบ้างแต่เขาก็เหมือนทำไปเพื่อวางว่ารากฐานของความสุขระหว่างคุณนะและช่วงนี้ต้องบอกว่าถ้าคุณกับเขาเคลียร์ใจกลับมาพูดคุยกันได้รอบนี้บางทีมันเป็นไพ่ของความ ขยับขยายในเรื่องราวของความสัมพันธ์ด้วยนะถ้าคู่ไหนยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยมันมีโอกาสจะไปถึงฝั่งฝันได้สำเร็จหรือว่าถ้าช่วงไหนกำลังดูกันก่อนหน้านี้แต่ได้กลับมาปรับจูนกันอีกรอบนึงเขาเรียกความสัมพันธ์จะขยับขยายมากเพราะคุณเองก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเขาอยากไปต่อกับคุณด้วยอะค่ะอยากจะทำตรงเนี้ยให้มันดีที่สุดนะคุณปรับเขาปรับนะคะมันก็จะยิ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ เพราะในเดือนนี้มันจะเป็นเดือนนึงที่แบบพลังงานของชาวมีนค่อนข้างดีมากๆคือคุณส่งในเรื่องราวของเคมีของความคิดบวกไปให้เขาก่อนอะนะไม่ว่าคือตอนนี้กับคนแวดล้อมเนี่ยคุณรู้แล้วว่าบางทีการจัดการคนแวดล้อมเนี่ยบางทีเราเปลี่ยนเขาไม่ได้ใช่ปะเราก็จะมาเปลี่ยนที่ตัวตนของเราเองก่อนนะถ้าเราลองทำเปลี่ยนพลังงานของเราดูซินะเราลองเบาลงยิ้มให้เขามากขึ้นเข้าใจเขามากขึ้นนะคะลองใช้ความดีสู้กันสักตั้งหนึ่งบางทีมันก็จะได้ตรงนั้นกลับคืนมาด้วยนะสำหรับคนที่ยังเขาเรียกใจที่ยังรักกันเชื่อมกันอยู่มากๆซึ่งเขาก็สัมผัสตรงนี้ได้นะคะเขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรเป็นความดีตอบแทนคุณกลับไปบ้างด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะทีนี้ถ้าเป็นคนที่โสดนะคะพลังงานของคุณเนี่ยที่จะเข้ามาก็น่าจะเป็นพลังงานความต่างนะคะพลังงานของคนไกลจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นมาเจอกันนะคะช่วงนี้อาจจะมีตัวเลือกตัวช้อยเข้ามาให้คุณได้เลือกสรรด้วยนะต้องบอกว่ามีโอกาสมากๆนะคะเนี่ยพลังงานคนธาตุไฟโดดเด่นทีเดียวนะคะที่จะมีเข้ามานะและอาจจะมีคนธาตุดินด้วยนะคะราศีมังกรราศีกันราศีพฤษภค่ะเหมือนเขาเองก็อยากจะตามหาความรักอยู่นะคนคนนี้ที่จะเข้ามาแล้วก็แต่เขาเองก็บอกแล้วเขามีสิทธิ์เลือกนะคุณเองก็มีสิทธิ์เลือกมีอะไรก็ให้ตกลงดีลกันตรงๆคุยกันตรงๆเลยจะดีกว่านะคะเก๋ว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบอะไรตรงๆนะคนคนนี้แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ก็ชอบเรื่องเขาเรียกอาจจะเจอกันเนี่ยวงงานต่างๆเนี่ยนะคะแล้วก็เก๋ว่าเขาชอบคุณเรื่องนึงเพราะคุณเป็นคนทำงานด้วยนะหรือว่าคุณเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับเรื่องราวชีวิตมีเป้าหมายมีแผนการในการทำงานนะคะหรือว่ามีเป้าหมายในอนาคตที่ชัดเจนนะแล้วเขาก็เหมือนกับแต่เขารู้สึกว่าทุกคนยังมีสิทธิ์เลือกนะอันนี้เป็นการเริ่มต้นนะเรายังมีสิทธิ์พิจารณาซึ่งกันและกันยังไม่ได้รีบร้อนอะไรมากค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์นะคะว่าภาพรวมความสัมพันธ์นะคะจะเป็นยังไงนะคะชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ภาพรวมความสัมพันธ์นะคะก็จะมีไพ่3ดาบนะคะมีไพ่หน้าพระมีไพ่ ราชินีถือถ้วยนะคะแล้วก็มีไพ่ Ace of Wands แล้วก็ไพ่8คทาค่ะก็ภาพรวมคือในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะคุณเองอาจจะมีเรื่องราวของความเจ็บความปวดอะไรบางอย่างอยู่ความเศร้านะคะหรือยังมีความอะไรบางอย่างในใจนะคะไพ่ก็บอกว่าแต่ช่วงนี้เวลาจะคลี่คลายทุกอย่างนะคะไพ่หน้าพระการให้อภัยการมีสติแล้วก็ปล่อยวางนะคะจะนำพามาซึ่งความสุขนะคะและช่วงนี้เองคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยทุกๆอย่างนะคะที่ทำให้คุณทุกข์คุณโศกคุณเศร้านะคะแล้วก็จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่จะมีขึ้นในชีวิตนะคะเช่นเดียวกันเหมือนที่บอกมันมีเรื่องการดำเนินต่อไปของความสัมพันธ์ความสุขนะคะรอคุณอยู่นะคะหรือการขยับขยายในเรื่องราวของความสัมพันธ์ค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะของคลิปนี้นะขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ